สบายดีแล้วก็สวัสดีเน้องพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาพบมาพ้อกับช่องของน้องตามนดงแงวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มามื้อนี้ก็สิมาแปลกที่แปลกทางเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิมา เอ่อทำความสะอาดป่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าป่าช้า ที่แบบว่า ผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้องเลยพี่น้องอันนี้ก็
มาคุมคุมเพราะว่ามานั่นเสียคุมเพราะว่า
เสียหญ้าคุม ผู้ใดเสียอันนี้ค่ะแม่
แล้วก็มันเป็นเฮ็ด ตัวพี่พ่อนั่นน่ะเขาคุยนะ
เพิ่นที่จริงเพิ่นก็มาแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเฮามามื้อนี้เนาะพี่น้อง
ตั้งแต่วันพฤหัสเลย
แปลก มาพร้อมกันกับหมู่ก็ คนก็ หลายแล้ว
มาถึงนี่แหละเธอหย่อนเธอแย่ใช่ไหม มาหลาย
นี่ก็เป็นของครอบครัวของเฮา สามบ่อยู่นี่นะแม่
อ่า
เฮาก็มากับแม่พาเฮา <laughs> อันนี้บ่ของแม่เฮานะ
อืม
อันนี้ของอ้ายอันนั้นของพ่อเฒ่า
ของเรา
พ่อเฒ่าโอ เฮาสิไปทางของนั่นเด้อแม่ ของพ่อเฒ่าบ่ เจ้ามีเสียมเจ้าถือผ้า
อ้าว
มันจังแล้วไวนะ
ของยาน่ะก็ไปทางเลย
ไม่ใช่
เนี่ยนี่
เออแล้วจังไปทางก่อนนะ เพิ่นก็มา ทำความสะอาดของ พี่น้องของเพิ่นคือกันเนาะพี่น้อง แต่ละปีพวกเฮาก็จะมาทำความสะอาดแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็ของครอบครัวเรา สามคน สี่ มื้อนี้คนบ่หลายบ่คือมื้อ มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดก็บ่มีคนมาเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดก็เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่น เฮ็ดของไผของมันของพี่น้องไผมัน บ่อยากมาปานใดน้องตามันคือการตอกย้ำความเจ็บปวดของเฮา เฮาเคยสูญเสียไป ถ้าเฮาบ่มาปีหนึ่งสองปีก็หก ก็จะมองบ่เห็นเลย ตัดออก ทุกปี ถ้าเฮาบ่มาปีหนึ่งปีหน้ามามันก็สิรกกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นพามาทำความสะอาดเฮา มาอันนี้เป็นแบบว่า เฮาจูดเฮาก็เลยบ่ได้ทำความสะอาดคักพี่น้องบ่ได้คูนบ่ได้หยังดอก แต่พันหญ้าพันหยังออกพอ นี่เป็นของพ่อเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเสียหญ้าก็ ไปคอยไปเงี่ยงแล้วก็ไห้นำเขา ผู้ที่เขาเสียก็ดาย อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปเห็นกับหูกับตา ก็ยังสิไปในทุกทุกปีอีก ทุกปีเราจะไปทุกปีเพื่อทำความสะอาดเนาะพี่น้อง บ่ให้มันรกมันเหื้อเกินไป
เรามาเห็นครอบครัวของเราพากันมาอยู่พี้เบิดเด้อพี่น้อง บ่มีไผอดได้ดอกที่จะบ่ร้องไห้ อันนี้คือของลุง นี่คือของพ่อเฒ่าเตรียม ลุงคำตัน
แม่นอยู่ว่าเป็นแค่เรื่องธรรมชาติธรรมดา แต่ว่ามันทำใจบ่ได้เวลาเรามาเห็นแบบนี้ บ่ได้สร้างภาพบ่ได้ตอแหล มันออกมาจากความรู้สึกของเราเองเนาะ ครอบครัวน้องตาอยู่นี่หกคนพี่น้องเอ้ย น้องตาสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง แต่ว่าอยู่ทางพู้นอยู่คนเดียว หลายคนเขาก็มีเงินเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่น้องตาบ่มีเงินเฮ็ดแบบนี้ อยากเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าบ่มีเงิน อยู่คนละมุมคนละแจ ป่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าป่าช้าบ้านเราบ่ได้เป็นตาย้านปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นมาเสียหญ้าทุกปีเนาะ
เดี๋ยวมันไอซ้ำเพื่อนบอกตัวนะ มันจะไอคือจะไปตรวจนี่ โรคป๊อกเขาอะ
สบายแล้วบัดนี้
เออ
ถ่ายคลิป <laughs>
ได้รถได้
เพิ่นก็มาทำความสะอาดเนาะ
ทองนิดหน่อยใส่หม้อใส่หม้อไปหาเครื่องขายนี่
แปรงกำลังสิมาแปรง จื้ออยู่ คุปีเด้อเราก็มาถางคุปี
มันอยู่คนเดียว ไปเกิดไปผ่านแล้วดิอยู่ไหนเขาบอกเลขอยู่
แม่โลกเขาขนาด
ได้ไปเข้างานเขาดอแล้วเขาดอ
หาเครื่องมันกันอยู่ไปก็
หาเครื่องก่อน
แย่งแล้วก็ซื้อมาไว้ให้กันแย่ง เด้อไปเถ่าไปเถ่าที่ก่อนนี่นะ รับให้กันเด้อ บอกเลขกันเด้อสิแปลงคุณทางนี้ ทางยากทับยากนี่จะให้เด้อ
ไอ้ก็ เป็นขี้ดินขี้ดอนเบิด เห็นสิเป็นคน
เดี๋ยวจะได้นอน ขับจนนี้ก็ยังเมื่อยเลย
เอามาเป็นขี้ดินขี้ดอนเบิดล่ะ
นี่มันนี่เอาน่ะ เงาเลย เออ ตายแล้ว เอ้า ยาอุ่นก็กูเบอร์เด้ แต่ละปีน่ะ ตา
ของพ่อเฒ่าผัดอัน
อันไหนก็ ผัดอันนี้พดไง
อยู่เอาเด้มันสบาย
ไป นั่งนี่นะ มันเห็น ยักมาทางไหน ไหนเพราะว่าบ้านบ้านเขาบอกว่าไหนนะรวมอะไรไม่ว่าว่ามันดีครับ เออว่ามันพันละ ฮะโอ้พลังแก้วแล้วใช่เป็นแท้เรารวมกันเลย มาเก็บเงินอย่างรู้ ที่จะมาคนนั้นน่ะผมบอกว่ามันดีมากที่ใจ
บ้านเดือว่ะ
อ่ะ
วงบ้านเดือได้ไหมเสียมา
เงินกับบ้านเอาแล้ว
นายจะมาบ่
บ้านเฮากับพวก
ไม่
เพราะว่า
บ้านเดือ
วันที่อย่างวันที่แปด ที่แปด
ที่แปะใจ
ที่แปด ว้าวนะบัดมือร่วมกันแล้วว่าว่าไปว่ามามันบริเวณวันที่แปดเด้อวันที่เก้าไร
เราคือที่ได้เนาะ
เออมือพวกมืองานวันที่เก้าฝุ่นบ้านเฮาน่ะ
แม่เขาก็พานี่เอาเลย
เลขของประภาหัน กองนี้ร่อนกันอยู่
บ่
บ่ชุก
จักเขา
พอติ้งแล้วเพิ่นบ่ไหว
ก็ไม่เป็นพอติ่งมาอันนี้ก็
เนี่ยเพิ่นย่างเสกคุคุมบ่
พอเวียด หาเสกก็คุมไปแล้ว
เอ อย่างก็ย่างพลาดพลาดไป
นี่ ต่อนี่นะ โอ้อินมาจากต่อเฮ้ย
ทำเนี่ยจ้อย เด็ดจะช่วยกันลูก
ต่อตา
แม่มันจับผ้าอยู่เนาะ
พลาดรอดไหมครับ
รอดในใด
ผ้าคอย
บ่
บ่ว่าผ้าเจ้า บ่ผ้าคอยผ้าคอย
ผ้านี่รอดกูก็จะยาแล้วรอดออกบนมือกูนี่นะ
บ่อยู่ผ้าคอยรอดได้บ่
รอนไอ้ได้บริพันธ์ผ้าเพิ่น ผ้าเพิ่นถึงไหนนี่ค่ะ
เว้า เว้านี่แหละ
ผ้าเพิ่นนั่นเสื้อมาเกยเชยอยู่เพราะว่าผ้าข่อยร่อนได้
พาเพิ่นบ่ถือไว้อย่าบ่
ร่อนก็มุ่งบริพันธ์ผ้าเพิ่น เกิดยิงสาวขึ้นมาได้ทำนี่ก็
กันบ่ได้บ่ต้นจำปานี่
ฮะ
เป็นเพียง ตันมาปลูกซะเป็นไหม พออะไรนะเผื่อตันมาตัวนี้ค่ะ
แม่นเลย
ดังแม่นไผอันนั้นน้อยไว้น้อยไม่ไม้ได้บ่แม่นไผพร
ตัวนั้นลูกบ่ตัวนั้นน่ะ
แม่เอาเห็นของเขาเห็นพระเฒ่าชิดาเขาคือคุดกับเทศตรงจุ
หลาน
ลูกมึงบอก
หลาน
เดี๋ยวเขาแล้วเขาจะ
คูณของพระเฒ่าชิดามันคูณ
ลูกอีลูกอีแหละ
เอ
ยังคุดเฮ็ดคือชวนค่ะ
อ
หมด
เอาละไหม
ไม่ได้แม่หัน
ของเฮาน่ะทางเนี่ยออกนี่สินะ
เอาลูกตายแล้วเจ้าเขาคุมลูก
เออนะ
ของบ่มา
มันจะลูกอยู่ใส่เจ้าพ่ออยู่ใส่ไปจ้ะ
เอาเตรียมมาพุดเลยนะ เอาแล้วมา เอาเลย
ว่าสิบ่ได้มาได้ได้เฮาน่ะปี
เป็นอย่างฉันสิบ่ได้มา
เอาผ้ามาพันลงในไม่ถูกไม่เส้น กวาดเอาหาในตีนนะ
ต้นสารพัดต้นได้มาปลูกให้เรา
เออทีนี้แหละกวดแล้วก็เราจะขุดที่ดินขึ้นได้
ก็จะได้พอจะได้ต้นจากปลา
อ้าว ค่ะ
ไปหน้าก่อนเจียวจะปลาแดงมาปลูกให้
จะปลาดำก็ได้บ่
ปลาดำแม่พพัด
มาจะปลายังหมูกับนี่นะ
เอาเศรษฐีมาปลูกให้แล้วก็เอา
นั่งเลยเด้อปู่ย่าเอ้ย
เอาไปอยากได้
นั่งห้องใดเฮือนดอก
เราอยากได้ดอกจำปา
เราบ่ให้อยู่นำได้ก็มาอยู่ใกล้
โอ้ย ตายเกินไปแล้วบ่อยากให้อยู่กะ อยู่มาได้หลายปีแล้วอยากจะมาห้าม
นี่นะ โกนนี่นี่
แล้วคนหัวแล้วกูก็ย่านเจ้าของแล้วมึงบ่เห็นกู
อันนี้จะว่า
มึงว่ามึงบ่เห็น
ฮะ
ได้วัน
กู
อันนั้นมาอีพาเด้สนะแทนอีพาสิว่าว่าพาอีมาเด้วันนี้นะนาง
แต่ปีสองพันสิบสามผู้ได้เลยแต่มาเห็ดในบักไตเทียงใช่ไว้
คือว่าสิเว้านะความคิดนะสิถามว่าพา
ตาพระคาวตีอยู่ เอา
เอ้า
พันเสียมจก
<laughs>
เนี่ยไปมันเหลือกันในพันแล้วก็ได้ จับเป็นเบิด
หนึ่งหนึ่งห้าเลขมาแล้ว
เสียหญ้าสามัคคีอันนี้
ความ
ปี
บ่มีของ
สามัคคีหัว
ซับเรา
ไผแต่ว่า
ยี่หัวยี่แล้ว
อ่าจะเป็นหมู่เป็นทีม
เสียให้เนาะพี่น้อง
มันออกแปดห้าหนึ่ง
แล้วชื่อดีนะเฮ้ยเป็นกระเสือนะ
เพราะว่า บ่
มากับมาพร้อมกันเนาะมือเดียวเนาะ
พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเฮาก็
อันนี้มา
มาแล้วก็ได้เสีย
โอ้ ลุงพร
ได้มาแล้วก็เสียให้เพิ่นเลย
ได้ลงผู้มาตั้งแต่ผู้วันที่ก่อนผู้เพิ่น
เมื่อ
เลอที่เพิ่นเลอว่าผิดนั่นได้จ้ะ
อ่า
โทรมาหาคุณกระทึกโย ว่าคุณแม่ว่าว่าผิดวันที่หนึ่งที่สองได้ว่ะ
วันนี้ขอวันที่สิบหกเด้อให้ลูกบอกนะ
<laughs>
เอาคุมเดียวจะแบ่งค้าแบ่งแข่งได้เนาะหลายคุมหลาย
สามัคคีนะพี่น้อง
แต่บางทีเวลาผู้เดียวหาคุมมันจะแข่งจะคายซะเป็นนั่นละ
หัวขุมสามัคคีเด้อ มา ทูนคุมนักบุญทั้งหลาย ประจำบ้านดงมะแงวหวาน
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยหวานกับหวานแต่แท้ มันมีต้นมะแงวจักต้น
ถ้าเราก็ต้นมะแงวเฮาตะกี้มันชื่อได้ชื่อมันดงมะแงว
โอ้ในส่งเขาอันไม่ว่านี่ต้นมะแงวเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ได้สั่งเบิดแล้ว
เอาวะมันก็ไปเป็นต้นมะพร้าวมะฮื้อบ่ละ
ตัวน้อยนั่น ดมเงี้ยว โมเมนต์ดมเงี้ยวนะดมอ้อยหวานหวาน
ดงมะอ้อย
น้องอ้อยหวาน
ผู้ชมคนที่ตั้งชื่อว่าดงอ้อย
บ่แม่นดงอ้อยดงอ้อยหวานว่านะ
มาทุกเพื่อนผู้คุมหน่อยเด้คูณจนว่าเพียงกระขาอังเกเอวเนาะ
เอาผู้ร้ายคุ้มแล้วได้จะทางเนาะ
อือ เอาผู้ลายคุมเฮือย่อยเฮือย่าง เอาเด้อผ้านะเด้อนักบุญทั้งหลายเอ้ย
เอาเอาก็ซับได้
ซับนะผ้า <laughs> นักบุญย่อยได้อบาดเด้อ
ผ้าผ้าแสนสาหัสได้นั่นน่ะได้ แสนสาหัสได้ผ้านั่นได้
ผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งยืนพัดผ้าคอเสีย
ไปทางเข้าใกล้เลยนะป่าดอนยันแตนผู้หลง
ผมมีดอก
ใช้เพิ่นให้
เป็นแห้งเบิ่งหักษา
แต่เพิ่นก็บ่ให้มันนั่น
ถึงจะมีมันก็ยังบ่ตอดนะ ถึงคนบุญนะ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อบ่เท่านี้แหละให้ดมมาแง้ว
มีสี่คน
เอามาก่อนแล้วไอ้มาเท่านี้นะ
<laughs>
สำหรับมื้อนี้นะ ทิ้งก็บ่ได้นะก็ได้
เออพันเลยได้พันเหงื่อพันยักษ์เลยได้
ดินไปเลย
ไปบาดนี้พี่น้องเฮาก็สิขอโตวกลับก่อน ยังสิไป หาห่อข้าวตอกข้าวต้มไว้ลงวัดมื้ออื่นเฮ็ดผ้าขาวพี่น้องเอ้ยอุ๊ยเจ็บเลย กาน้องตาก็ มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องต่างประเทศ ที่เข้ามาติดตามรับเบิ่งรับชมช่องของน้องตามน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง